ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะผมจะมาทำ reaction เพลงของauttaนะฮะมีชื่อว่าวันอากาศดีๆ ที่ไม่มีเธออยู่นะครับผมauttaเนี่ยเป็นแรปเปอร์ที่ผมแบบว่าชื่นชอบมากๆเลยนะเพราะเขามีสไตล์ที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์แบบมากๆนะทุกๆเพลงที่เขาออกมานี่ผมจะทำ reaction หมดเลยนะฮะโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับก่อนไปชมฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็พร้อมแล้วไปรับชมเพลงวันอากาศดีๆที่ไม่มีเธออยู่auttaพร้อมกันเลยครับ เป็นอะคูสติก
ใครบางคน
โอ้โห
ปลอบโยนฉันเมื่อยามตรอมตรม
โอ้โห
ในวันฟ้ามืดมัว มองมน พ้น
มันเหงาอ่ะ
ผ่าน วัน เลวร้ายใคร บางคน บอกให้ฉันเฝ้ารอ รอ
อ่า
จน กว่าจะถึงเวลาที่ ลม หนาวห่ม กายเรา สอง ทรมานเหลือเกิน ฟ้าสวยงามสมใจ อากาศวันนี้ดีเกินไป กอดตัวเองให้อุ่น
<laughs> หนาวแทนเลยอ่ะ
ในวันอากาศดีๆที่ไม่มีเธออยู่ และก็ยังไม่รู้ว่าต้องเดินไปทาง
โอ้ ทำนองแปลกมากเลยอ่ะ
ไหน วันอากาศดีๆที่มีเพียงแค่ความเหงาข้างกาย น่าเสียดายที่ไม่มีเธอข้างกัน
โอ้โหขนาดแบบเพลงช้าๆยังอัจฉริยะขนาดนี้
กาลเวลา ทำให้คิดถึงบางเว ลา เศษความฝันในแก้วน้ำชา คม
โอ้ feel โคตรเหงาอ่ะ
คืน คื นแล้วร้าย ทรมานเหลือเกิน ฟ้าสวยงามสมใจ อากาศวันนี้ดีเกินไป
เข้ากับอากาศหนาวๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ
กอดตัวเองให้อุ่น วันอากาศดีๆที่ไม่มีเธออยู่ และก็ยังไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน
ตอนเข้าท่อนฮุกแม่งเด
วันอากาศดีๆที่มีเพียงแค่ความเหงาข้างกาย น่าเสียดายที่ไม่มีเธอข้างกัน
มีเสียงเปียโนกับกีตาร์อะไรอย่างนี้ มันหลับได้เลยนะฟังเพลงเนี้ย โคตรเพลิน มีท่อนโซโล่ด้วย
วันอากาศดีๆที่ไม่มีเธออยู่ และก็ยังไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน วันอากาศดีๆที่มีเพียงแค่ความเหงาข้างกา
นอกจากทำนองยังแปลกๆแล้วดนตรียังแปลกด้วยอ่ะ
ย น่าเสียดายที่ไม่มี เธอ อยู่
ขนลุก ฮะ นี่ถ่ายตอนเขาดาวเลยปะเนี่ย เย้ ฟังแล้วหนาวเลยครับเพื่อนๆโอ้เพลงนี้มันเหงาอ่ะโอ้โหมันเศร้าอย่างเงี้ย มันได้2 feel นะคืออยู่บนเขาบนดอยกลางเต็นท์แล้วก็ฟังเพลงนี้มองฟ้าแบบเหงาๆหรือว่าอยู่ในเมืองตัวคนเดียวที่แบบว่าทุกคนเขากำลังเคาน์ดาวน์แล้วเราแบบแฟนไม่อยู่หรือไม่มีเธออยู่อ่ะแบบ มันเหงาอ่ะมันไม่เศร้าอ่ะเหี้ยคือชอบ feel แบบคือ feel แบบนี้มากอ่ะคือเพลงมันฟังได้แบบเรื่อยๆนะฟังก่อนนอนก็ได้นะแต่จะเหงาๆหน่อยเพลงนี้รามของอัตตาโอ้มันสัดส่วนมันแปลกอยู่แล้วนะฮะช่วงเข้าท่อนฮุกมันก็แบบแปลกๆหน่อยใช่ไหมแล้วก็จะมีท่อนฮุกสุดท้ายเลยที่ดนตรีแม่งก็แปลกด้วยโอ้โหแม่งอยู่ดีแม่งก็โหมลงมาดึงๆแล้วก็ตัดจบไปดื้อๆเลยคือแบบ เชี่ย ผมชอบดนตรีชอบ beat เพลงนี้มากเลยแม่งเหงามากแล้วมันเข้ากับเสียงของอัตตามากอ่ะผมฟังเพลงก่อนหน้านี้เพลงแย้มบานของอัตตาเนี่ยโอ้โหแม่งเศร้ามากครับพี่อัตตาเป็นคนที่ทำเพลงเศร้าได้เศร้าจริงๆอ่ะได้เข้าถึงบทบาทได้เข้าถึงอารมณ์ของเพลงเศร้ามากๆอ่ะฟังแล้วขนลุกนะฮะตอนจบนะฮะอัตตาร้องเสร็จเดินเข้าบ้านมีพลุขึ้นมาเหมือนกับเขาดาวเที่ยงคืนพอดีแล้ว feel มันได้นะคือมันเหงานะฮะไม่มีแฟนอยู่ไม่มีเธออยู่แล้วแบบมันเหงาน่ะต่อให้ข้างนอกมันสนุกสนานแค่ไหนใช่ไหมโอเคนะคลิปนี้ก็เศร้าๆกันไปนะฮะ ใครไม่มีคู่ก็คงเหงาแย่นะ <laughs> แม่นะขนาดผมมีแฟนแล้วฟังแล้วยังเหงาเลยนะฮะเพลงมันชวนเราเคลิ้มจริงๆนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนนท์ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย